ปลัดกระทรวง ICT พลตำรวจตรีพิสิทธิ์เปาอินบอกว่าการดำเนินคดีกับนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบก.ลายจุด หลังจากนายสมบัติถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้ที่จังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน ศาลทหารได้อนุมัติหมายจับนายสมบัติแล้ว 2 ข้อหานะครับก็คือ 1 ยุยงปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง และ 2 ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ขณะนี้ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ทหารว่าจะควบคุมตัวนายสมบัติบุญงามอนงค์ให้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือปอท.ในช่วงบ่ายครับเพื่อให้ดำเนินคดีในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ และภายหลังจากที่ปอท.ดำเนินคดีแล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหากับนายสมบัติทางตำรวจกองปราบปรามก็เตรียมจะอายัดตัวต่อนะครับเพื่อนำไปดำเนินคดีข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งคสช.พร้อมกับจะควบคุมตัวไว้สอบสวนตามกำหนดก่อนที่จะนำไปฝากขังที่ศาลทหารต่อไปด้วยครับ